ปลูกไผ่ยังไงเริ่มต้นจากศูนย์บาทพี่น้อง ปลูกไผ่ยังไงเริ่มต้นจากศูนย์บาทพะนะ ครับจะมาเล่าเรียงเล่าสู่พี่น้องฟังครับปลูกไผ่ยังไงเริ่มต้นจากศูนย์บาทในสวนแห่งนี้ไข่พร้อมครับพี่น้องเฮ็ดไข่พร้อมเด้อ ไข่สองดอกเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ อามานีบ่าววินพินซิ่งครับ พาพี่น้องมามึงสวนไผ่ครับ สวนไผ่ที่ปลูกไว้ครับสวัสดีครับเด้อ วันนี้เข้าสวนไผ่ครับพี่น้องเด้อ เข้าสวนไผ่ ปลูกไผ่ไว้ครับเริ่มต้นจากศูนย์บาทครับพี่น้อง อยู่สวนแห่งนี้ครับสวนแห่งนี้ปลูกไผ่หลายชนิดนำกันครับพี่น้อง บนที่สวนอีพ่ออีแม่ผมนี่แหละครับ ปลูกไผ่ยังไงเริ่มต้นจากศูนย์บาทครับ สิบอกสู้พี่น้องฟังครับแท่งนอเหรอเด้อครับนี่ไผ่ครับ ครับปลูกไผ่กี่ปีได้เป็นหน่อขนาดนี้ครับ ปลูกเมื่อปลายปีหกห้าครับพี่น้องเด้อปลายปีหกห้าครับไผ่ ไผ่กอนี้ครับปลายปีหกห้าครับ หกหกหกเจ็ดปีนี้ครับ สองปีกว่าครับพี่น้องแตกหน่อแล้วครับติดแล้วครับ ครับปลูกไผ่ครับพี่น้อง เริ่มต้นจากไสครับ เริ่มต้นจากไผ่ กอนี่เด้อพี่น้องกอนี่ปลูกเมื่อ หลายปีอยู่ครับ ขอต้นไผ่เพิ่นมาครับพี่น้องมาต้นเดียวครับ แม่พันธุ์เด้อ ครับเห็นว่ามันนอใหญ่นอหนากินครับ นอใหญ่นอหนากินก็เลยนำมาปลูกครับ ปลูกแล้วก็ค่อยขยายครับพี่น้องเด้อนี่ขยายออกมาแล้วครับ ขยายมาหนึ่งครับ ขยายมาหนึ่งครับเห็นบ่พี่น้องแตกนอแตกยอดแล้วครับพี่น้อง เริ่มจากศูนย์บาทครับ ขอให้มีเนื้อที่ครับพี่น้องเด้อปลูกไผ่ครับ นี่แตกสองนอสองยอดแล้วครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับพี่น้องปลูกพร้อมกันครับ ปลูกเมื่อปลายปีหกห้าครับพี่น้อง เอาแบบได้มาปลูกเราบักทิดครับ ตัดแขนงมันมาปลูกครับ แบบขยายพันธุ์แบบง่ายๆครับพี่น้องเด้อขยายพันธุ์ง่ายๆเลยครับตัดแขนงมาปลูกครับ ถ้าเอาเพาะซ้ำมาปลูกนี่ ก็ได้ครับพี่น้องแต่มันต้องใส่เวลา มัน มันต้องไป เพาะ บงไว้อีกประมาณหลายเดือนครับ แต่สำหรับผมนี่ตัดแขนงมาปลูกเลยครับพี่น้อง ใส่เวลาอยู่ครับปีที่แล้วหกหกครับ ก็ยังติดแน่บ่ติดแน่ครับปีนี้แตกนอครับ เริ่มใส่ ขี้ไก่พรวนดินแล้วครับพี่น้อง สำหรับสวนแห่งนี้ครับ ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยครับ ป่าไผ่ยังก็มีแต่ป่าใหม่ละบอกติดเป็นว่า ครับจังซี่ล่ะครับ ว่าได้พัฒนาปานใดเด้อพี่น้องหนึ่งสองแล้วพี่น้อง อ่าต้นแม่หลักเป็นสามครับแม่หลักครับ ข้ามาอีกต้นนี้ครับพี่น้อง ปลูกพร้อมกันคือกันครับ ปลูกบนสวนสวนคือหกแต่คนว่า จังซี่ล่ะครับ เท่าที่ทำได้ครับเริ่มต้นจากศูนย์ครับเอาบ่มีรถไถคือเพิ่น เอาบ่มีอุปกรณ์ทุ่นแรงคือเพิ่นครับเนี่ย ปลูกพร้อมกันครับ ไผ่ครับพี่น้องเด้อเริ่มต้นจากศูนย์ครับ ไม่ได้เริ่มต้นจากที่ไหนครับปลูกเลยครับปลูกแซมป่าไปเลยครับพี่น้อง แค่เรามีแสงแดดครับแสงแดด ให้มันส่องครับตัดแถวนี้ออกครับเห็นไหม ครับพี่น้อง ให้มันมีแสงแดดส่องครับ ครับ เดี๋ยวก็จะแตกหน่อครับ นี่เด้อครับให้มันมีแสงแดดส่องเข้ามาครับ ครับพี่น้อง แค่ให้มีแสงแดดส่องเข้ามาครับพี่น้องเด้อแค่ให้มีแสงแดดส่องเข้ามาครับ ส่องเข้ามาไผ่เฮากะ นี่ครับไผ่ เฮากะสิ ได้รับแสงแดดครับ แสงแดด ขึ้นยาวครับพี่น้องหรือมา ครับ ตัดเถาวัลย์พวกไม้ออกครับพี่น้องเริ่มต้นจากศูนย์บาทจริงๆครับ ป่าไผ่แห่งนี้ครับ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง อีกปีสองปีครับบืดนอกินครับ บืดนอกิน อย่างเช่นต้นนี้แหละครับพี่น้องแตกนอ แตกนอขนาดครับแต่บ่ใครเหลือครับ มีแต่นอที่สวยงามๆครับพี่น้อง บ่ใครเหลือเพราะหยังคนนะมันไก่ทาง ว่าสั้น กระสร้างมันครับ เรามีหน้าที่ปลูก คนมีหน้าที่เอาไปกินก็แล้วแต่เขาครับเนี่ย มีแต่นอใหญ่ๆครับพี่น้อง ลอยเอาไปสองสามหน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆนะ ฮะ เอาปลูกไผ่เริ่มจากศูนย์ครับพี่น้องเด้อปลูกไผ่ในสวนแห่งนี้ครับ นี่คือไผ่ครับ ไผ่เลี้ยงครับ ไผ่เลี้ยงครับหน่อมันต้มกินกับน้ำจิ้มแซ่บครับพี่น้อง ปลูกพร้อมกันครับต้นนั่นครับพี่น้องเด้อขอพันธุ์เพิ่นมาปลูกครับแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขยายไปเรื่อยๆเด้อขยายนะครับ ขยายไปเรื่อยๆ ขยายนี่ครับ หลายว่าพี่น้องไผ่สังไผ่ก็มีครับ ครับไผ่สังไผ่ครับพี่น้องไผ่สังไผ่เด้อ นี่มันจะชอบมีปลาพร้อมครับออกนอครับ เหลียแน่ว่าเหลียแน่กันล่ะครับ เนี่ยถ้าฝนตกชุกๆแน่ ไผ่สังไผ่ก็สิเริ่มบอกนอครับพี่น้อง นี่ก็ขอเพิ่นมาปลูกคือกันครับต้นนี้ครับพี่น้อง นี่เริ่มติดแล้วครับ เป็นไผ่สายพันธุ์หยังครับ ผมว่าเก้าดาวพะนะเก้าดาวที่ยังจะย่างนี่แหละครับพี่น้อง เก้าดาวครับมีแต่ขอมาปลูกครับ พวกนี้จะล่ำใหญ่ล่ำหนาครับ เหมาะสำหรับไปสร้างบ้านสร้างเรือนครับไผ่สายพันธุ์นี่เด้อ อ่ะพี่น้องกล้องไม่นิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย ติดแล้วครับ ปลูกมาปีที่แล้วครับพี่น้องเด้อปลูกมาปีหกหกครับ ปีหกเจ็ดครับติดแล้วครับปลูกมาฝนที่แล้วครับ ครับพี่น้องเด้อปีเดียวแค่นั้นครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์มันกับไผ่เก้าดาวยังจะย่างนี่แหละ ว่าเป็นไผ่สร้างมุ่นครับเพราะว่าลำใหญ่ ลำหนาครับ ไม่มีหนามครับพี่น้องบ่แม่นกิมซุ่งครับไผ่ต้นนี้ครับ ขอมาปลูกเริ่มต้นจากศูนย์ครับ แต่อันนี้จะไผ่ สังไผ่หมดเลยครับทั้งดงเลยครับพี่น้อง คือหกเถอะละมันวะ ไผ่สังไผ่จะมักอยู่แบบพื้นดินจังสี่ครับพี่น้องเด้อ พื้นปางสี่ครับ จะออกดีครับไผ่สังไผ่แล้วก็ออกนอดีพร้อมครับ จะไม่มั่งอยู่กลางแจ้งครับไผ่สังไผ่เด้อ จำไว้ครับพี่น้องถ้าปลูกไผ่ครับผมถึงเอามาปลูกที่ดงไง <laughs> ปลูกที่ดงครับพี่น้อง ที่สวนดงคนว่า <laughs> ตั้งที่มีแต่สวนยาง ตั้งที่มีแต่ป่าคนว่า ป่าเห็ดปวกคนนะ นี่ครับกิมซุ่งเอามาปลูกลองมึงครับพี่น้องเด้อกิมซุ่งนี่ครับปลูก ปลูกมาฝนที่เลี้ยวครับผม กิมซุ่งนี่ขอเสียครับ เขาจะชอบแสงแดดเด้อครับพี่น้อง กิมซุ่งชอบแสงแดดครับต้องให้มีแสงแดดออกไปครับ ซ่องเขามาครับพี่น้องแต่ปลูกในป่าแบบสังไผ่นี่ สิยากครับพี่น้อง เขาจะไม่ค่อยแตกหน่อไม่ค่อยโตครับกิมซุงครับจะชอบมีแสงแดดหรือว่าที่โล่งๆหน่อยครับ เริ่มต้นจากศูนย์นี่เป็นยังไงครับพี่น้องอยากเล่าสู่ฟังครับ เริ่มจากศูนย์นี่เฮาว่าต้องเฮ็ดหยังครับแค่ปลูกหน้าฝนครับจะไปปลูกหน้าแล้งมันตายครับ ปลูกหน้าฝน ปลูกหน้าฝนคอนฝนมาอย่างเงี้ย พอมันติดแล้วครับ ล่อเอานอกินอย่างเดียวครับ หรือว่าถ้าเป็นกิมซุ่งนี่ครับภาษาบ้านๆหรือว่าไผ่เลี้ยงนี่ครับ จริงถ้าเราขุดบาดาลได้นี่เอาน้ำมาหดหน้าแล้งครับออกนอหมดปีครับพี่น้องเด้อ สำหรับผมบ่ท่านมีทุนหลายครับเมื่องั้นท่านมีเงินเจาะบาดาล หรือว่า ไม่มี <laughs> ทุนมากมายครับเริ่มต้นจากศูนย์ล่ะครับสู้พี่น้องฟังทำการเกษตร ปลูกอาหารการกินครับบ่ผิดหวังครับพี่น้องเด้อยิ่งเป็นยุคนี้ครับยุคเศรษฐกิจบ่ดีครับ ยุคเศรษฐกิจบ่ดีครับพี่น้องเด้อฝากไว้ครับฝากไว้ ฝากไว้ครับพี่น้องเด้อฝากไว้แน่ครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดการเกษตร ผู้ใดอยาก ทำสวน หรือว่าปลูกหยังทั้งสิ้นครับ กับผมครับเริ่มต้นจากศูนย์ทั้งนั้นครับบ่ได้เริ่มต้นจากเงินแสนครับ หรือว่าทำโคกหนองนาก็บ่ได้เริ่มต้นจากเงินแสน หรือว่า ทำสวนกล้วยก็บ่ได้เริ่มต้นจากเงินแสนครับฝากครับ ในสวนนี้ครับขอให้มีพื้นที่ครับนี่พื้นดินพ่อแม่ที่เพิ่น จงไว้ให้ครับอนุรักษ์ไว้ให้เอาไผ่มาปลูกทั้งนั้นเลยครับพี่น้องปลูกไผ่ทุกอย่างครับบ่ได้ปลูกไผ่พันธุ์เดียวครับอย่างเช่นกิมซุ่งนี่ครับ กิมซุ่งออกนอกินทั้งปีครับกิมซุ่งเป็นพันธุ์นอใหญ่ๆเพิ่นว่าอีหยัง อ่า จะออกนอดีครับยิ่งรดน้ำออกตลอดครับอ่าจะไผ่สั่งไผ่ไผ่เลี้ยงครับออกตลอดครับพี่น้องยิ่งมีน้ำลดหน้าแล้งครับออกตลอดเด้อฝากไว้ครับพี่น้องบ่ผิดหวังครับ ทำการเกษตรครับคือแหล่งอาหารครับ พี่น้องบ่คิดว่า จะเฮ็ดแน่บ่นะ สำหรับผมครับเฮ็ดแล้วครับประสบความสำเร็จครับพี่น้องจังมาเล่าสู่ฟังเด้อ ผู้บ่เฮ็ดก็ลองมึงครับ ยิ่งปลูกใกล้ทางคือผมนี่ครับเมาง่ายครับพี่น้องเด้อ มาสับนอไปกินแต่ก็ขอเสียนิดๆครับ <laughs> มันผ่านตาคนหลายครับพี่น้องเด้อบ่เป็นหยังครับ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับผ่านตาคนเพิ่นอยากกินน้ำก็มีบ้างครับพี่น้องเด้อฝากไว้ให้คิดครับ ปลูกไผ่ ก็ได้ครับ แต่ว่าสำหรับปลูกไผ่เด้อครับพี่น้องปลูกไผ่สำหรับปลูกไผ่เราอย่าไปปลูก พืชผักแนวกินอย่างอื่นผสมครับถ้าเป็นป่าจังสีบ่เป็นหยังครับคือป่าธรรมชาติเขาอยู่แล้วเพราะว่าไผ่นี่รากมันเยอะ มันจะปลูกอย่างอื่นนำบ่ได้ครับ แต่เป็นป่าธรรมดาได้ครับพี่น้องฝากไว้ครับ เห็ดหยังล่ะ เห็ดไข่พุ่นเนาะ <laughs> เห็ดไข่พร้อมครับพี่น้องเห็ดไข่พร้อมเด้อ เอา สิบ่ได้ป่นอยู่บ่พี่น้อง หาอีกเกินพุ่นวะ นี่ครับ เห็ดไข่พุ่นวะ ได้สองดอกครับพี่น้องเห็ดไข่สองดอกเลย ครับ เอา เอานี่ละใส่มันครับ